ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บเอาแต่ลูกแดงๆ เงาะ ไปครับ ลุย เนี่ยของแท้ เออบรรยากาศสุดยอดนะ
เครื่องหน่อยเนาะ
ลงเขาไปแล้ว โอ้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  สวยมาก ทุ่งนาหลังเขื่อนน้อย จะถึงแล้วนะ และแล้วเราก็มาถึงที่นาเรียบร้อยนะครับ นาอยู่ หลังอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศสุดยอด เป็นทุ่งนาแล้วก็ซอกเขา มีต้นกระบอกใหญ่อยู่นู่น เดินเลาะมาขี่เรือขี่รถเลาะมาจากทางนู้น ไปเดี๋ยวเราไปเก็บ ลูกเงาะเก็บเงาะกันนะครับพ่อปลูกเงาะไว้ที่สวนนี้ นี่พ่อแกก็ปลูกเงาะไว้นะครับแต่ก็มีไม่เยอะจักต้นหรอ
มีอยู่สี่สิบปลาย
มีอยู่สี่สิบกว่าต้นนะ ก็เก็บไปสามสี่รอบแล้วนะครับแต่ก็ยังพอมีเหลืออยู่ เดี๋ยววันนี้ผมมาเก็บพาพี่น้องมาเก็บกันนะครับ เงาะนี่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 ต้นนี้ยังเยอะอยู่นะ โอ้ยังบ่สุกยากันมีไล่เดียวนะเนาะ ยังเขียวๆก็มีเยอะอยู่นะครับนี่ เงาะ ที่บ่อเบี้ยอุตรดิตถ์นะครับ เป็นไงของแท้วะ ดูบรรยากาศ สุดยอด
อีหนอยากมา
เดี๋ยวเราเก็บเอา
หนอะไรเอาเก็บใส่ชานี่
พอมีอยู่นะครับนี่ มีหลายต้นอยู่ต้นเล็กต้นน้อย เออก็เป็นเยอะอยู่นะเนี่ยนะครับเงาะสดๆจากไร่จากต้นเลยนะ อันนี้ เก็บไปเลยเนี่ย มันออกแดงๆแล้วไปถึงโคราชก็สุกพอดี <laughs> สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้อง อ่ะอันนี้ก็มันยังไม่สุกนะ มันยังไม่แก่ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับเราก็เก็บเอาแดงๆไปกัน หาเอาอันแดงๆอยู่บน พ่อผมก็ขึ้นอยู่ต้นเงาะเก็บอยู่นั่นนะครับ เห็นไหมอืม อืม <laughs> อืม ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นเงาะนะครับต้นเงาะสดๆเป็นๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นยังน้อยอยู่นะครับ เงาะสดๆมาแล้วจ้า <laughs> สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า <laughs> ขึ้นอยู่บนต้นเลยจ้า <laughs> นี่นะจ๊ะ เงาะนะจ๊ะแดงๆเลยค่ะ <laughs> มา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 กินเงาะกันนะครับพี่น้อง สดกว่านี้บ่มีแล้ว หวานเจี๊ยบ ตอนนี้ผมก็ขึ้นอยู่บนต้นเงาะแล้วนะพี่น้อง <laughs> มาเก็บเงาะอยู่บนนี้ แดงๆเลยเนี่ย แดงไปลายแล้วถือใจบ่ที่ ตอนนี้ผมก็เก็บเงาะได้ต้นนึงแล้วนะครับนี่ เยอะเลย เดี๋ยวเรามากินกันดูนะครับว่า เงาะที่พ่อปลูกอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง ลูกใหญ่นะ อืมดูไหน อืมร่อนดี เหมือนเงาะโรงเรียนนาสารอ่ะ กินแล้วมันไม่ติด ไม่ติดเม็ด หวาน กรอบอร่อยมาก อือหือสดๆจากต้นพี่น้อง เห็นไหมเม็ดร่อนเลย อืม อร่อยมากเลยครับ แจ๋วเลย หวานเจี๊ยบ จัดไปครับหลายต้นอยู่ ต้นนี้ ขึ้นมาแล้วอย่างเยอะเลยพี่น้อง ตาสะออน แต่จริงครึ่งเนี่ย โอ้โห ได้ครับ นี่แกบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยติดนะเนี่ย ขนาดไม่ค่อยติดก็ยังเยอะนะครับ จัดไปครับผม ไปเรื่อยๆครับ ตะกร้าที่สองพี่น้องงามๆเลย มีแต่ลูกสวยๆงามๆหวานเจี๊ยบ ที่สวน เงาะพ่อก็มี แรบบิทด้วยนะครับดูขี้เขาเนี่ย เต็มเลยนะครับ เขามานั่งกินหญ้าอยู่แถวนี้นะ เต็มเลยมีแต่ขี้ใหญ่ๆตัวน่าจะใหญ่มากกระต่ายตัวนี้ ดู มานั่งกินหญ้าอยู่ตรงนี้มันเป็นสวน เก็บกันกับพ่ออย่างนี้
พอวางใส่น้ำบนอยู่เนี่ย
จัดไป เหนื่อยนะแต่ก็ มีความสุขนะครับ ที่ได้ทำแบบนี้เราไม่ต้องรีบต้องเร่ง ทำไปเรื่อยๆอยู่บ้านนอกคอกนานะ ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ดู เนี่ย ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บเอาแต่ลูกแดงๆ เงาะ สวยงามจัดไปพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทิ้งลงแก้วไปหุ่นแล้วพี่น้องเลย ลำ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 โอ้
เงาะ หาลูกชายมาเอาเงาะ
ไปสองกระสอบพอ นี่ไว้ได้เนี่ย
น้ำน้ำนะ
ฮะ
น้ำนะ
ไปกลับบ้าน ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ เราก็ไม่ได้เอาหมด ต้นข้างล่างนี่ก็ยังไม่ได้เอาเลย แต่ว่าเอาแค่นี้แหละนะเอาไปฝาก ลูกฝากหลาน
คนนะ
ที่โคราชเฉยๆ
เดี๋ยวช่วยเราจะให้ไป
นี่ต้นนี้ ต้นนี้เยอะเลยเนี่ยเห็นไหม แดงเลย เอาแค่นี้พอ Let's go
คุณน้ำ
นี่ เต็มกระสอบหนึ่งกระสอบ แล้วก็นี่อีกกระสอบหนึ่ง
Ini apa
ยอด เหนื่อยมากกลับมาถึงบ้าน ร้อนคัก <laughs> โอเคนะครับ ก็พาพี่น้องไปลุยสนุกดีนะครับ นั่งรถแต๊กๆพ่อไปสวนนาอยู่หลังเขื่อนนู่นเนาะก็ใช้เวลานานเติบอยู่นะครับ แล้วก็ไปเก็บเงาะกลับมาเดี๋ยวกลับโคราชนะครับ เอาเงาะไปฝากลูก จัดไปครับ